เมื่ออายุเข้าสู่เลข 50 ร่างกายและจิตใจของมนุษย์ก็ก้าวเข้าสู่ช่วงเวลาใหม่ โดยสิ้นเชิงนี่ไม่ใช่แค่ช่วงวัยที่มากด้วยประสบการณ์หรือการครุ่นคิดลึกซึ้งเกี่ยวกับชีวิตเท่านั้น แต่ยังเป็นช่วงที่หลายคนเริ่มรับรู้ถึงความเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนทั้งทางร่างกายอารมณ์ และจิตวิญญาณระบบฮอร์โมนเริ่มเสื่อมสภาพความสามารถในการฟื้นฟูลดลงความรู้สึกที่เคยรุนแรงในอดีตกลับกลายเป็นความเงียบสงบ และในความเงียบนั้นเองก็อาจมีช่องว่างบางอย่างที่หลายคนพยายามเติมเต็มด้วยพฤติกรรมเงียบๆอย่างเช่นการช่วยตัวเอง แต่นี่กลับเป็นหัวข้อที่น้อยคนนักจะกล้าเผชิญหน้าหรือแบ่งปันโดยเฉพาะในช่วงวัยกลางคนขึ้นไปสำหรับหลายคนมันเป็นเรื่องธรรมดาหรือแม้แต่เป็นวิธีรักษาสมรรถภาพทางเพศหรือคลายเครียดพฤติกรรมส่วนตัวที่ดูเหมือนไม่ส่งผลต่อใครแต่เบื้องหลังความไม่เป็นอันตรายนั้นอาจแฝงด้วยภัยที่ใหญ่กว่าสัญญาณเตือนของความไม่สมดุลทางจิตใจอารมณ์และสุขภาพโดยรวมการช่วยตัวเองหลังอายุ 50 ไม่ได้เป็นเพียงปฏิกิริยาทางร่างกายชั่วคราวอีกต่อไปแต่มันอาจเป็นเครื่องหมายของความโดดเดี่ยวที่ยาวนานไม่ว่า จะใช้ชีวิตคนเดียวหรือมีครอบครัวอยู่ข้างกายก็ตามบางคนบอกว่า พวกเขาทำเช่นนั้นเพื่อตามหาความรู้สึกว่ายังมีชีวิตอยู่ได้สัมผัสหรือเข้าถึงอารมณ์ที่ขาดหายไปนานแต่ในเวลาเดียวกันหากพฤติกรรมนี้กลายเป็นสิ่งที่ทำซ้ำซาก โดยไม่สามารถควบคุมได้มันอาจสะท้อนความจริงอันเจ็บปวดว่ามีบางอย่างในใจที่กำลังโหยหาการเชื่อมโยงอย่างแท้จริงแต่ไม่รู้จะสื่อสารออกมาอย่างไรหากการช่วยตัวเองกลายเป็นนิสัยที่ทำซ้ำๆโดยไม่มีความต้องการจริงๆเพียงเพื่อกลบความว่างเปล่าภายในมันก็ไม่ใช่เรื่องของร่างกายอีกต่อไป แต่มันคือบาดแผลทางจิตวิญญาณเหมือนกับการพยายามยึดติดกับความรู้สึกสบายชั่วครู่เพื่อหลีกเลี่ยงสิ่งที่ยากจะเผชิญหน้าเช่นความแก่ความสูญเสียความเหงาความรู้สึกว่าไม่มีเสน่ห์หรือแม้แต่ความกลัวว่าจะถูกลืมมีผู้ชายจำนวนไม่น้อยในวัย 50 ที่ดูเหมือนประสบความสำเร็จมีวุฒิภาวะดูมั่นคงจากภายนอกแต่ภายในกลับเต็มไปด้วยคำถามเงียบๆฉันยังมีเสน่ห์อยู่ไหมฉันยังคู่ควรกับความรักหรือไม่ยังมีอะไรในชีวิตที่รอฉันอยู่อีกไหม และบางครั้งการช่วยตัวเองก็กลายเป็นวิธีหนีจากคำถามเหล่านั้นวิธีปลอบประโลมวิกฤตตัวตนอย่างเงียบๆยิ่งไปกว่านั้นหากนิสัยนี้ไม่ได้รับการสังเกตหรือยอมรับอย่างจริงจังอาจส่งผลต่อสุขภาพเช่นนอนไม่หลับ เทสโทสเตอโรนลดลง ระบบประสาทอ่อนแอพลังชีวิตถดถอยและเกิดความรู้สึกผิดว่างเปล่าหลังจากกระทำเสร็จเป็นวังวนที่เงียบแต่รุนแรง ยิ่งทำซ้ำยิ่งเหนื่อยยิ่งโดดเดี่ยวและยิ่งยากที่จะหลุดพ้น ดังนั้นหากคุณอยู่ในวัย 50 และเริ่มรู้สึกว่าพฤติกรรมนี้กลายเป็นที่พักพิงที่คุณเคยลองหยุดและถามตัวเองว่า ภายในฉันกำลังต้องการการเยียวยาในส่วนไหน ฉันกำลังใช้ความสุขทางกายเพื่อกลบความเจ็บปวดอื่นๆหรือไม่ นานแค่ไหนแล้วที่ฉันไม่ได้เชื่อมโยงกับใครอย่างจริงใจแบบไม่ป้องกันตัวการยอมรับความจริงไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่มันคือจุดเริ่มต้นของความกล้าหาญเมื่อคุณกล้ามองตรงไปยังพฤติกรรมที่ดูเหมือนไม่เป็นอันตรายแต่กลับกัดกินจิตวิญญาณคุณอย่างเงียบๆนั่นคือช่วงเวลาที่คุณได้กลับมาควบคุมชีวิตของตัวเองอีกครั้ง จงหาทางออกที่ดีต่อสุขภาพมากกว่าเช่นเขียนไดอารี่ เข้าร่วมกลุ่มสนทนา อธิษฐาน ทำสมาธิ หรือแค่หาคนหนึ่งคนที่คุณสามารถพูดคุยด้วยได้เพราะการเยียวยาไม่ได้อยู่ในการกระทำที่ซ้ำซากและโดดเดี่ยวนั้น แต่มันอยู่ในความเชื่อมโยงอย่างจริงใจระหว่างคุณกับตัวเองและคุณกับผู้อื่น อายุ 50 ไม่ใช่จุดสิ้นสุด แต่มันคือการเริ่มต้นใหม่ หากคุณกล้าเผชิญกับความจริง และก้าวออกจากเงามืดที่คุณเคยคิดว่าเป็นที่ปลอดภัย เราได้แบ่งปันบทเรียนบางประการในวิดีโอนี้ หากคุณรู้สึกว่ามีประโยชน์ และมีความหมายโปรดแสดงความคิดเห็นว่าอะไรคือสิ่งที่คุณได้เรียนรู้ หากคุณยังติดตามเราจนถึงตอนนี้ และเห็นว่าบทเรียนเหล่านี้มีคุณค่าโปรดแสดงความคิดเห็นว่า ฉันชอบวิดีโอนี้ เพื่อให้เรารู้ว่าคุณยังคงอยู่กับเราไปจนจบวิดีโอนี้นะครับค่ะ ค่ำคืนหนึ่งที่เงียบสงบคุณนอนอยู่บนเตียงไฟดับแล้วทุกคนในบ้านต่างก็หลับสนิทคุณถือโทรศัพท์ไว้ในมือเลื่อนผ่านภาพถ่าย และวิดีโอแล้วคุณก็ปล่อยให้ตัวเองถูกดึงดูดเข้าสู่พฤติกรรมที่คุ้นเคย พฤติกรรมที่ดูเหมือนไม่เป็นอันตราย หรืออาจจะเป็นเพียงแค่การผ่อนคลาย แต่หลังจากนั้นคืออะไร ความว่างเปล่าความเสียใจ และแล้ววงจรนี้ก็เริ่มต้นใหม่อีกครั้งอย่างไร้ทางออก ไม่มีใครพูดถึงไม่มีใครเอ่ยถึงแต่มีผู้ชายวัย50ขึ้นไปนับล้านคนที่กำลังใช้ชีวิตแบบนี้อย่างเงียบงัน และโดดเดี่ยวพวกเขาไม่บอกภรรยาไม่บอกลูกไม่บอกเพื่อนพวกเขากลัวถูกตัดสินกลัวถูกมองว่าผิดปกติ และเพราะแบบนั้นพวกเขายังคงทำในสิ่งที่คิดว่าเป็นเรื่องส่วนตัวแต่ความจริงแล้วมันกำลังกัดกร่อนพวกเขาจากข้างในอย่างเงียบๆการช่วยตัวเองในวัยกลางคนไม่ใช่แค่เรื่องทางกายอีกต่อไปแต่มันกลายเป็นเหมือนยาชาชีวิต ทางอารมณ์ทุกค่ำคืนมันเป็นเหมือนยาโดสเล็กๆที่ช่วยปลอบประโลมความเหงาความเครียดความว่างเปล่าความรู้สึกที่พวกเขาไม่กล้าหรือไม่รู้วิธี จะเรียกชื่อมันออกมาแต่เหมือนกับสารเสพติดใดๆความโล่งใจนั้นกินเวลาเพียงไม่กี่นาทีแล้วก็ทิ้งไว้เพียงความว่างเปล่าที่ลึกขึ้นทุกทีคุณอาจเคยเป็นผู้ชายที่เข้มแข็งคนที่เคยยืนหยัดผ่านมรสุมชีวิตมามากมายแต่คืนนี้เหลือเพียงคุณคนเดียว กับความมืดโทรศัพท์และพฤติกรรมที่ทำซ้ำๆจนตัวคุณเองก็เริ่มสงสัย ไม่มีใครจำเป็นต้องรู้แต่คุณจำเป็นต้องรู้นี่ไม่ใช่เวลาที่จะตัดสินตัวเองหรือรู้สึกผิดแต่มันคือเวลาที่จะซื่อสัตย์เวลาที่จะหยุดและถามตัวเองว่า ฉันกำลังค้นหาอะไรอยู่ความรักการเชื่อมโยงการยอมรับใครสักคนที่เข้าใจฉันเพราะถ้าการช่วยตัวเองกลายเป็นวิธีการหลีกหนีมันก็ไม่มีวันเติมเต็มช่องว่างในใจคุณได้มันจะยิ่งทำให้คุณจมลึกลงไปในความโดดเดี่ยวทุกครั้งที่ปลดปล่อย คุณไม่ได้รู้สึกเบาสบายแต่กลับรู้สึกว่าคุณกำลังสูญเสียบางสิ่งที่มีค่าลงไปเรื่อยๆศักดิ์ศรีความตั้งใจและการควบคุมตนเองและสิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือคุณไม่เคยบอกใครคุณเก็บมันไว้เป็นความลับที่น่าอับอายทั้งที่สิ่งที่คุณต้องการที่สุดกลับเป็น ใครสักคนที่พร้อมจะฟังพื้นที่ปลอดภัยที่คุณไม่จำเป็นต้องเข้มแข็ง หรือแสร้งว่าตัวเองโอเค ถ้าคุณเห็นตัวเองในตัวหนังสือเหล่านี้บางทีมันอาจเป็นเสียงเตือนอ่อนโยนที่ส่งถึงคุณไม่ใช่เพื่อให้คุณรู้สึกแย่ลง แต่เพื่อให้คุณรู้ว่า คุณไม่ได้โดดเดี่ยว และคุณมีสิทธิ์ที่จะก้าวออกจากความมืดนั้น คุณมีสิทธิ์ที่จะเริ่มต้นใหม่ คุณมีสิทธิ์ที่จะค้นหาการเชื่อมโยงที่แท้จริง คุณมีสิทธิ์ที่จะได้รับการเยียวยา ไม่ใช่ด้วยการกดคลิกไปยังวิดีโอต่อไป แต่ด้วยการตัดสินใจ แม้จะเล็กน้อยว่า คุณคู่ควรกับบางสิ่งที่ลึกซึ้งและเปี่ยมด้วยความหมายมากกว่า และถ้าคุณต้องการจุดเริ่มต้นบางที คืนนี้อาจเป็นจุดเปลี่ยน ปิดโทรศัพท์ วางมือลงบ่อนอก หายใจเข้าลึกๆและบอกตัวเองว่า ฉันยังมีชีวิตอยู่ฉันยังรู้สึกได้ และฉันพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลง หนึ่งในสิ่งที่อันตรายที่สุดคือเมื่อการช่วยตัวเองไม่ได้เป็นเพียงปฏิกิริยาธรรมชาติของร่างกายอีกต่อไปแต่มันกลายเป็นพฤติกรรมที่ฝังแน่นฝังลึก และยากจะหยุดยั้งมันไม่ใช่ส่วนหนึ่งของชีวิตทางเพศที่แข็งแรงอีกแล้ว แต่มันคือกลไกของการหลีกหนีเป็นหนทางในการหลุดพ้นจากความจริง แม้จะเพียงไม่กี่นาทีก็ตาม ในจุดนั้นเองคุณจะเริ่มสูญเสียการควบคุมตัวเองคุณไม่ได้ทำเพราะความต้องการทางกายภาพแต่เพราะความเศร้าความเหงาความสูญเสีย หรือเพราะคุณขาดการเชื่อมโยงอย่างแท้จริงกับใครบางคน ใครสักคนที่พร้อมจะฟังคุณเข้าใจคุณ และเข้าถึงส่วนลึกที่สุดในใจคุณ และณจุดนั้นเอง เมื่อความว่างเปล่ากลายเป็นแรงผลักดันทุกอย่างก็เริ่มถดถอยหนึ่งครั้งสองครั้งจนกลายเป็นความเคยชินทุกค่ำคืนแทนที่จะมองหาการเชื่อมโยงที่แท้จริงคุณกลับเลือกที่จะจมอยู่กับพฤติกรรมที่แยกคุณออกจากโลกใบนี้คุณไม่ได้แสวงหาทางแก้ไข แต่คุณกำลังพยายามลืมมันคือวงจรที่ยิ่งนานก็ยิ่งแน่นจนคุณรู้สึกหมดแรงอ่อนแอ และถึงขั้นเกลียดตัวเองหลังจากทุกครั้งที่ปลดปล่อยจงจำไว้ว่าที่วัย 50 ความต้องการทางเพศไม่ได้หายไปแต่มันเปลี่ยนไปมันไม่ใช่ความรุนแรงฉับพลันแบบวัยหนุ่มสาวอีกต่อไปแต่มันลึกซึ้งขึ้นต้องการการเชื่อมโยงทางอารมณ์มากกว่าการกระตุ้นทางร่างกายนั่นเป็นธรรมชาติของความเติบโตเมื่อความต้องการกลายเป็นความโหยหาความผูกพันการเข้าใจ และความรักที่แท้จริงไม่ใช่แค่การปลดปล่อยพลังงาน หากคุณยังคงพึ่งพาภาพโป๊วิดีโอหรือจินตนาการเพื่อปลดปล่อย มีความเป็นไปได้สูงว่าคุณไม่ได้ตอบสนองความต้องการทางกายภาพจริงๆ แต่คุณกำลังพยายามเติมเต็มความว่างเปล่าที่ลึกที่สุดในวิญญาณ และเมื่อช่องว่างนั้นไม่ได้รับการเยียวยาด้วยความรักการแบ่งปันหรือการเข้าใจมันก็จะถูกแทนที่ด้วยความพึงพอใจชั่วคราวเข้าถึงง่ายไม่ต้องพยายามแต่อาจต้องจ่ายในราคาที่แสนแพงราคานั้นคืออะไรคือความรู้สึกที่คุณค่อยๆสูญเสียการเชื่อมโยงกับตัวเองคือความเชื่อมั่นที่ถูกกัดกร่อนทีละนิดคือความเหนื่อยล้าที่ไม่รู้สาเหตุคือความเหงาที่ลึกขึ้นเรื่อยๆแม้จะมีคนรอบข้างคือหัวใจที่เริ่มด้านชาเมื่อสิ่งที่เคยทำให้คุณมีความสุขกลับไม่รู้สึกอะไรอีกและที่ร้ายแรงที่สุดคือความสัมพันธ์ที่ค่อยๆพังลงอย่างเงียบงัน เมื่อคุณเริ่มปิดกั้นตัวเองแยกตัวออกมาอยู่กับโลกส่วนตัวที่มีเพียงคุณกับหน้าจอ จงซื่อสัตย์กับตัวเอง ครั้งสุดท้ายที่คุณกอดใครแน่นๆ ไม่ใช่ตามมารยาทแต่เพราะคุณต้องการการสัมผัส คือเมื่อไหร่ ครั้งสุดท้ายที่คุณสนทนาอย่างลึกซึ้งจริงใจ โดยไม่ปิดบังหรือป้องกันตัวเองคือเมื่อไหร่ ครั้งสุดท้ายที่คุณรู้สึกว่ามีใครรับฟังคุณอย่างแท้จริงคือเมื่อไหร่ การช่วยตัวเองในวัยนี้มันไม่ใช่เรื่องของร่างกาย แต่มันคือรอยร้าวของจิตใจ หากคุณปล่อยให้มันกลายเป็นนิสัยโดยไม่รู้ตัว แต่ข่าวดีก็คือ คุณไม่ได้ติดกับไม่ถาวรไม่สิ้นหวังและไม่สายเกินไป การเยียวยาเริ่มจากการรับรู้ อิสรภาพเริ่มจากการตัดสินใจเล็กๆ หยุดหนี หยุดปล่อยให้ตัวเองถูกควบคุมด้วยความรู้สึกสบายชั่วขณะ และเริ่มแสวงหาสิ่งที่ลึกซึ้งและมีความหมายกว่า อ้อมกอด การสนทนา เพื่อนรู้ใจ การยอมรับว่าฉันอ่อนแอโดยไม่รู้สึกละอาย การเลือกเชื่อมโยงที่แท้จริงแทนที่จะเป็นความสุขชั่วคราว วัย 50 ไม่ใช่จุดสิ้นสุด แต่มันคือช่วงเวลาที่คุณมีทั้งความเข้าใจ และความกล้าพอที่จะเยียวยาสิ่งที่เคยถูกหลงลืม ถ้าคุณพร้อมจงเริ่มจากสิ่งเล็กที่สุด ถามตัวเองใหม่ทุกครั้งที่ความอยากเกิดขึ้น สิ่งที่ฉันต้องการจริงๆ คืออะไร คำตอบจะไม่อยู่บนหน้าจอ แต่มันอยู่ในหัวใจคุณ หัวใจที่ยังคงโหยหาการมีชีวิตอยู่อย่างแท้จริง เราได้แบ่งปันบทเรียนบางประการในวิดีโอนี้ หากคุณรู้สึกว่ามีประโยชน์ และมีความหมายโปรดแสดงความคิดเห็นว่าอะไรคือสิ่งที่คุณได้เรียนรู้ หากคุณยังติดตามเราจนถึงตอนนี้ และเห็นว่าบทเรียนเหล่านี้มีคุณค่าโปรดแสดงความคิดเห็นว่า ฉันชอบวิดีโอนี้ เพื่อให้เรารู้ว่าคุณยังคงอยู่กับเราไปจนจบวิดีโอนี้นะครับค่ะ การช่วยตัวเองบ่อยครั้งหลังอายุ 50 ปี ไม่ได้ส่งผลกระทบแค่กับชีวิตคู่หรือความสัมพันธ์ในครอบครัวเท่านั้น แต่มันยังสามารถส่งผลอย่างลึกซึ้งต่อสภาพจิตใจสู่สุขภาพทางอารมณ์ และแม้กระทั่งร่างกายของคุณสิ่งที่น่ากังวลคือผลกระทบเหล่านี้ ไม่ได้เกิดขึ้นอย่างฉับพลัน แต่ค่อยๆ แทรกซึมเข้ามาอย่างเงียบๆเหมือนสายน้ำที่ค่อยๆ พัดพาคุณออกห่างจากตัวตนของคุณเอง โดยที่คุณไม่รู้ตัว ผู้ชายจำนวนมากเริ่มรู้สึกหมดแรงจูงใจในการใช้ชีวิตสิ่งที่เคยทำให้พวกเขารู้สึกมีชีวิตชีวา อย่างการทำสวนอ่านหนังสือเล่นกีฬาพูดคุยกับคนในครอบครัว ค่อยๆ กลายเป็นสิ่งแปลกหน้าความสุขค่อยๆ จางหายไปไม่ใช่ เพราะชีวิตเลวร้ายลง แต่เพราะข้างในพวกเขามีช่องว่างที่ไม่สามารถระบุ ชื่อได้พวกเขานอนไม่ค่อยหลับ หรือตื่นมากลางดึกพร้อมความรู้สึกเหนื่อยล้าอย่างไม่มีเหตุผล บางคนเข้าสู่ภาวะซึมเศร้าเล็กน้อยขี้หงุดหงิดอ่อนไหวกับคำวิจารณ์ หรือไม่รู้สึกตื่นเต้นกับสิ่งใดอีกเลยพวกเขาเริ่มเก็บตัวหลีกเลี่ยงงานสังสรรค์ไม่ค่อยออกจากบ้าน และแม้แต่ไม่อยากเชื่อมโยงกับคนที่เคยสนิทด้วย และพวกเขาไม่รู้เลยว่า นิสัยเงียบๆในตอนกลางคืนที่ดูเหมือนไม่มีพิษภัยนั่นแหละคือหนึ่งในต้นเหตุที่ทำให้พวกเขาค่อยๆพังลง ความจริงก็คือในวัยนี้คุณไม่ต้องการอะไรมากมายไม่จำเป็นต้องมีรถใหม่บ้านใหญ่ หรือความหรูหราอะไร แต่สิ่งที่คุณต้องการอย่างแท้จริงคือ การเชื่อมโยงที่จริงใจ สิ่งที่สามารถทำให้หัวใจคุณอบอุ่นทำให้วิญญาณของคุณยังมีชีวิต และช่วยให้คุณรู้สึกว่าคุณยังเป็นที่รัก สิ่งที่คุณต้องการคือ อ้อมกอดจากภรรยาไม่ใช่เพราะหน้าที่แต่เพราะความรัก การจับมือกันในเช้าอันเงียบสงบเพื่อเตือนว่าเรายังมีกันและกัน การสนทนาโดยไม่มีโทรศัพท์ขัดจังหวะที่คุณสามารถพูดทุกอย่างจากใจ เย็นวันหนึ่งที่ออกไปเดินเล่นสูดลมหายใจลึกๆแล้ว ตระหนักว่าโลกภายนอกยังคงสวยงามและกว้างใหญ่ เพื่อนที่เข้าใจคุณไม่ต้องพูดอะไรมากแค่อยู่ตรงนั้นก็พอ คำอธิษฐานที่จริงใจในคืนที่นอนไม่หลับเพื่อรู้ว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียว เพลงเก่าๆที่สามารถปลุกชีวิตวัยหนุ่มสาวในใจคุณอีกครั้ง หนังสือสักเล่มที่ไม่ได้แค่ให้อ่าน แต่ให้รู้สึกให้ใจคุณสั่นไหวเตือนว่า คุณยังมีชีวิตยังสามารถรู้สึกยังสามารถเปลี่ยนแปลง คุณต้องการสิ่งที่จริงแท้ ไม่ใช่สิ่งทดแทนชั่วคราวจากหน้าจอ ไม่ใช่สิ่งกระตุ้นเทียมที่ทำให้คุณสบาย แค่ไม่กี่นาทีแล้วแลกด้วยความว่างเปล่านานหลายวัน จงกล้าเผชิญหน้าความจริง หากคุณเริ่มรู้สึกว่าตัวเองกำลังสูญเสียความรู้สึกความเชื่อมโยง และความหมายของชีวิต จงกลับไปทบทวนว่าอะไรที่กำลังเกิดขึ้นซ้ำๆในพฤติกรรมยามค่ำคืนของคุณ จงถามตัวเองว่า ฉันกำลังเลือกอะไร ความสบายชั่วคราวหรือชีวิตที่แท้จริง ความจริงคือ คุณคู่ควรกับสิ่งที่ดีกว่านี้ และหากคุณกล้าพอที่จะเปลี่ยนแปลง แม้เพียงเล็กน้อยในแต่ละวัน ชีวิตของคุณจะไม่หยุดอยู่ตรงนี้ แต่มันเพิ่งจะเริ่มต้นอีกครั้ง ในรูปแบบที่แท้จริงซื่อตรงและลึกซึ้งยิ่งกว่าเดิม เราได้แบ่งปันบทเรียนบางประการในวิดีโอนี้ หากคุณรู้สึกว่ามีประโยชน์ และมีความหมายโปรดแสดงความคิดเห็นว่าอะไรคือสิ่งที่คุณได้เรียนรู้ หากคุณยังติดตามเราจนถึงตอนนี้ และเห็นว่าบทเรียนเหล่านี้มีคุณค่าโปรดแสดงความคิดเห็นว่า ฉันชอบวิดีโอนี้ เพื่อให้เรารู้ว่าคุณยังคงอยู่กับเราไปจนจบวิดีโอนี้นะครับค่ะ คุณอาจคิดว่าการช่วยตัวเองเป็นเรื่องส่วนตัวไม่ได้กระทบกระเทือนใครมันเกิดขึ้นอย่างเงียบๆในความมืดไม่รบกวนใครไม่ทำร้ายใคร แต่คุณรู้ไหมว่าสิ่งนี้กำลังค่อยๆพรากเอาสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตของคุณไปทีละนิด มันไม่ได้แค่ใช้พลังงานทางร่างกายเท่านั้น แต่มันยังกัดกร่อนจิตวิญญาณของคุณ ทีละนิดทีละคืน มันพรากเอาความมีชีวิตชีวาไปความตื่นเต้นความหลงไหลความกระหายที่จะค้นพบและสนุกกับชีวิต มันพรากเอาการเชื่อมโยง ความสามารถในการเปิดใจสัมผัสถึงผู้อื่น และรับรู้ความรักที่แท้จริงผ่านสายตาคำพูด และช่วงเวลาแห่งความจริงใจ และที่อันตรายที่สุดมันพรากเอาความเคารพตัวเองไป ความเชื่อว่าคุณกำลังใช้ชีวิตอย่างแท้จริงควบคุมชีวิตของคุณได้ และสมควรที่จะได้รับความรักและการเห็นคุณค่า คุณค่อยๆสูญเสียความสามารถในการรัก ไม่ใช่แค่ความต้องการทางเพศ แต่คือความรักที่แท้จริง ความรู้สึกว่าคุณถูกรับรู้ว่าคุณมีความหมาย และมีคุณค่าในสายตาของใครสักคน คุณอาจยังคงทำงานยังใช้ชีวิตประจำวันยังยิ้ม และพูดคุยกับผู้คน แต่ภายในลึกๆคุณรู้สึกว่างเปล่า และคุณรู้ดีเพียงแต่คุณยังไม่กล้าเรียกชื่อมันออกมา ดังนั้นลองหยุดสักนิดแล้วถามตัวเอง ด้วยความซื่อตรงอย่างแท้จริงว่า ครั้งสุดท้ายที่คุณรู้สึกเชื่อมโยงอย่างลึกซึ้งกับใครสักคนคือเมื่อไหร่ ไม่ใช่แค่ข้อความแชทไม่ใช่การทักทายผิวเผิน แต่คือการพบปะจริง ๆ ที่คุณได้รับการรับฟัง และได้เป็นตัวของตัวเอง ครั้งสุดท้ายที่คุณได้สนทนาอย่างลึกซึ้งคือเมื่อไหร่ ไม่มีสิ่งรบกวนไม่มีการหลบเลี่ยงบทสนทนาที่จริงใจที่คุณกล้าเปิดใจ โดยไม่กลัวการเจ็บปวด ครั้งสุดท้ายที่คุณรู้สึกว่ามีชีวิตอยู่จริง ๆ ไม่ใช่แค่ดำรงอยู่ คือเมื่อไหร่ ช่วงเวลาที่หัวใจคุณเต้นแรงที่คุณหัวเราะ อย่างเป็นธรรมชาติที่คุณรู้สึกว่าตัวเองสำคัญกับใครบางคนที่คุณมองกระจกแล้วคิดว่า ฉันยังคงเป็นฉันอยู่ หากคุณเงียบไปนานกับคำถามเหล่านี้ บางทีมันอาจถึงเวลาแล้วที่คุณต้องหันกลับมาเผชิญหน้ากับตัวเอง ไม่ใช่เพื่อโทษไม่ใช่เพื่ออับอาย แต่เพื่อเริ่มต้นใหม่ เพราะคุณคู่ควรกับชีวิตที่เต็มเปี่ยมชีวิตที่มีความรู้สึกแท้จริง ความสัมพันธ์แท้จริง และความรักแท้จริงไม่ใช่สิ่งแทนที่จอมปลอมไม่ใช่วงจรแห่งความโดดเดี่ยวที่ซ่อนอยู่ภายใต้ พฤติกรรมที่ดูไม่เป็นอันตราย ถ้ามันผ่านมานานมากแล้ว บางทีถึงเวลาที่คุณต้องมองย้อนกลับไปที่พฤติกรรมของตัวเองไม่ใช่เพื่อกล่าวโทษไม่ใช่เพื่อพิพากษาตัวเอง แต่เพื่อปลดปล่อยตัวคุณจากสิ่งที่แอบดูดพลังชีวิตของคุณไปอย่างเงียบๆ มันเป็นการเดินทางที่ไม่เริ่มต้นด้วยคำตำหนิ แต่เริ่มด้วยความเมตตาต่อตัวเอง คุณคู่ควรกับเสรีภาพกับความสุขที่แท้จริง กับช่วงเวลาสงบสุขที่คุณไม่ต้องหลบซ่อนตัวเองในความพึงพอใจชั่วคราวอีกต่อไป ให้โอกาสตัวเองได้มองย้อนกลับ ไม่ใช่ด้วยสายตาของผู้ตัดสิน แต่ด้วยสายตาของผู้ปรารถนาจะเยียวยา เพื่อค้นหาความรู้สึกแท้จริงตัวตนแท้จริง และสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขอย่างแท้จริง แม้ว่าคุณจะเคยลืมมันไปแล้วก็ตาม มันอาจเป็นรอยยิ้มธรรมดาการสนทนาอย่างไม่เร่งรีบ หรือเพียงแค่ความโล่งใจเมื่อไม่ต้องหลบซ่อนตัวเองอีกต่อไป คุณไม่จำเป็นต้องหยุดทุกอย่างทันที ไม่มีใครบังคับให้คุณเลิกนิสัยทุกอย่างในคืนเดียว แต่คุณต้องตื่นรู้พอที่จะสังเกตว่า อะไรกำลังควบคุมคุณอยู่ คุณต้องซื่อสัตย์พอที่จะมองกระจกแล้วพูดว่า มันมีอิทธิพลกับเรามากกว่าที่คิด การยอมรับไม่ทำให้คุณอ่อนแอ แต่มันเปิดประตูสู่เสรีภาพ และจากตรงนั้นคุณจึงจะมีสิทธิ์ในการฟื้นคืนความเป็นเจ้าของชีวิตของตัวเองทีละก้าว แต่เป็นก้าวที่มีสติและมีเป้าหมาย และนี่คือสิ่งที่คุณสามารถเริ่มทำได้ตั้งแต่วันนี้ ไม่ต้องสมบูรณ์แบบขอแค่จริงใจ ปิดโทรศัพท์ก่อนเข้านอน เพื่อแยกตัวจากโลกที่วุ่นวาย และกลับมาเชื่อมต่อกับจิตใจของตัวเองหน้าจอ ที่สว่างในยามค่ำคืนไม่สามารถแทนที่ความเงียบสงบที่จิตวิญญาณของคุณต้องการเพื่อพักผ่อนได้ อย่าเข้าสู่ห้องนอนด้วยความรู้สึกว่างเปล่า หรือเศร้าหมอง เพราะห้องนอนไม่ใช่แค่ที่สำหรับนอน แต่คือสถานที่ที่คุณได้เผชิญหน้ากับจิตใจลึกที่สุดของตัวเองให้ที่นั่นเป็นพื้นที่แห่งความสงบ ไม่ใช่สนามรบของอารมณ์ที่ถูกกดทับไว้ หาวิธีเชื่อมต่อกับคนในครอบครัวเพื่อนหรือแม้แต่ตัวเองผ่านกิจกรรมที่ดีต่อสุขภาพ อาจเป็นมื้ออาหารร่วมกันการโทรถามสารทุกข์สุขดิบ หรือการเดินเล่นในสวนอย่าประเมินค่าต่ำไปของอ้อมกอดหนึ่งครั้งคำพูดอ่อนโยนหนึ่งประโยค หรือแม้กระทั่งแค่การมีใครสักคนอยู่ข้างๆเขียนบันทึกประจำวัน ไม่ใช่เพื่อตัดสินตัวเองแต่เพื่อเข้าใจตัวเองเพราะบางครั้งคุณไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคุณรู้สึกอย่างไรจนกว่าคุณจะเขียนมันออกมาไม่จำเป็นต้องใช้คำสวยงามแค่เขียนความจริงเขียนเพื่อมองเห็นเขียนเพื่อคลี่คลายนอตอที่ผูกแน่นในใจ อธิษฐานหรือทำสมาธิเพื่อเข้าถึงส่วนลึกในจิตวิญญาณที่บางครั้งคุณอาจหลงลืมพื้นที่นั้นไม่อึกทึกไม่หลอกลวงไม่กดดันจากความคาดหวังมันคือที่ที่คุณสามารถถอนหายใจเบาๆแล้วพูดได้ว่าข้าพเจ้าอยู่ที่นี่ขอความช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญหรือกลุ่มสนับสนุนหากคุณรู้สึกว่ายากที่จะหลุดพ้นจากวงจรนี้ด้วยตัวเอง เพราะคุณไม่จำเป็นต้องทำสิ่งนี้คนเดียวยังมีคนที่พร้อมรับฟัง และเดินไปกับคุณการร้องขอความช่วยเหลือไม่ได้ทำให้คุณอ่อนแอ แต่มันแสดงว่าคุณจริงจังกับการเยียวยาจริงๆอย่ารอจนทุกอย่างพังทลายเริ่มต้นด้วยสิ่งเล็กๆขอแค่คุณเริ่มเพราะทุกการกระทำแม้จะเล็กน้อยก็เป็นถ้อยคำประกาศว่า คุณกำลังกลับคืนสู่ตัวตนของคุณ วัย50ไม่ใช่จุดจบอย่าปล่อยให้ตัวเลขหลอกคุณมันไม่ใช่สัญญาณของความเสื่อมถอยแต่มันคือประตู ที่คุณมีโอกาสก้าวเข้าสู่การเดินทางบทใหม่บทที่ลึกซึ้งกว่าช้ากว่าแต่เปี่ยมไปด้วยสติและความหมายยิ่งกว่าที่เคยนี่คือช่วงวัยที่คุณไม่จำเป็นต้องเร่งรีบไม่ต้องไล่ตามความคาดหวังจากภายนอกอีกต่อไปคุณมีประสบการณ์มากพอที่จะรู้แล้วว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ใช่การเอาชนะใครแต่คือความสงบในใจ ในวัยนี้คุณไม่ต้องพิสูจน์อะไรกับใครไม่ต้องสวมเสื้อคลุมแห่งความสมบูรณ์แบบไม่ต้องแสร้งว่าเข้มแข็งหรือประสบความสำเร็จเพื่อให้ใครยอมรับสิ่งที่คุณต้องการสิ่งที่จิตวิญญาณคุณโหยหาจริงๆคือความสงบคือการตื่นเช้ามาโดยไม่รู้สึกว่างเปล่าคือการเข้านอนอย่างสงบ โดยไม่มีความปรารถนาเร่งเร้าและความรู้สึกผิดหลอกหลอนและความสงบนั้นไม่ได้มาจากความพึงพอใจชั่ววูบมันไม่ได้มาจากการหลบหนีความโดดเดี่ยวด้วยพฤติกรรมชั่วคราวมันไม่ใช่การตัดขาดจากความจริงเพียงไม่กี่วินาทีความสงบที่แท้จริงเกิดขึ้นเมื่อคุณกล้าพอที่จะกลับมาเชื่อมโยง กับตัวคุณเองกับคนรักกับลูกกับเพื่อนเก่าหรือแม้แต่กับบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าคุณ ความรักความเชื่อหรือการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณอย่าปล่อยให้พฤติกรรมที่ดูเหมือนไม่เป็นอันตรายกลายเป็นโซ่ตรวนที่มัดจิตวิญญาณของคุณไว้กับความโดดเดี่ยวอย่าปล่อยให้ทุกคืนผ่านไปอย่างเงียบงันแล้ว เช้ามาคุณกลับรู้สึกเหมือนคุณได้สูญเสียบางสิ่งในตัวเองไปอีกครั้งสิ่งที่คุณกำลังทำอาจเป็นเพียงเพื่อปลอบโยนตัวเองเพื่อหลีกหนี เพื่อรู้สึกว่าคุณยังมีชีวิตอยู่แต่บางทีสิ่งที่คุณต้องการจริงๆอาจไม่ใช่การปลอบใจชั่วคราวแต่มันคือการเยียวยาที่ยั่งยืนวัย50ไม่ใช่ยามอาทิตย์ลับฟ้า แต่มันคือรุ่งอรุณแห่งการตื่นรู้การตื่นรู้ที่เกิดจากประสบการณ์จากบาดแผลในอดีตจากความกล้าที่จะหันกลับมามองตนเอง และก้าวออกจากเงามืดคุณคู่ควรกับชีวิตที่เต็มเปี่ยม ที่คุณไม่เพียงแค่อยู่รอด แต่ยังสามารถรู้สึกถึงทุกจังหวะของหัวใจทุกสายตาอันอบอุ่นทุกช่วงเวลาที่มีความหมายจงออกมาสู่แสงสว่างเปิดประตูห้องที่คุณปิดตายมานานให้โอกาสตัวเองได้ใช้ชีวิตอย่างแท้จริง ไม่ต้องปิดบังไม่ต้องกดทับไม่ต้องหลบหนี ข้างนอกยังมีสิ่งงดงามมากมายรอคุณอยู่ อ้อมกอดจากเพื่อนเก่าแววตาที่เต็มไปด้วยรักการพูดคุยอย่างจริงใจ หรือแค่ความรู้สึกว่าได้สัมผัสถึงส่วนลึกที่สุดในจิตใจของคุณเอง ที่ซึ่งคุณเคยเป็นตัวตนที่แท้จริงอย่างบริสุทธิ์ที่สุด วัย 50 ไม่ใช่บทอวสาน แต่มันคือช่วงเวลาที่คุณเลือกใช้ชีวิตอย่างมีเป้าหมาย ช่วงเวลาที่คุณเลือกจะรักอย่างลึกซึ้งเชื่อมโยงอย่างแท้จริง และค้นพบตัวเองในทุกช่วงเวลาแห่งความสงบ และบางที นี่แหละคือการเริ่มต้นจริง ๆ ของชีวิตคุณ ตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะมาทบทวนสิ่งที่เราได้เรียนรู้จากการพูดคุยในวันนี้แล้ว คุณได้เรียนรู้อะไรบ้างจนถึงตอนนี้ มันช่วยอะไรในการพัฒนาชีวิตของคุณ ฉันอยากให้คุณแบ่งปันความคิดเห็นของคุณ และเขียนลงไปว่าสิ่งหนึ่ง ที่คุณจะนำไปปฏิบัติในชีวิตจริงคืออะไร โพสต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับค่ะเพื่อแบ่งปันแรงบันดาลใจให้กับพวกเราทุกคน หากคุณชอบวิดีโอนี้ โปรดแสดงความคิดเห็นของคุณด้านล่าง และอย่าลืมกดไลค์แชร์ และติดตามช่อง YouTube ของเรา เพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดตที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณ